สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับฟังก์ชัน XLOOKUP ซึ่งฟังก์ชัน XLOOKUP นี้จะมาใช้แทนที่ของ VLOOKUP และ HLOOKUP ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้สามารถใช้ใน Office365 เท่านั้น เรามาดูตัวอย่างกันครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเลือก A03 จากตารางด้านบนก็คือสีเขียวคงเหลือ 200.2 นะครับ แล้วก็ยอดเงินยอดขายนะครับ เดือนกุมภาก็จะอยู่ที่ 50 นะครับ ซึ่งยอดขายนี้จะใช้ฟังก์ชัน XLOOKUP เหมือนกันนะครับ แต่จะไปเปรียบเทียบกับเป็น HLOOKUP ก็คือหาในแนวนอน ส่วน VLOOKUP หาในแนวตั้งแล้ว return มาเป็นข้อมูลทางแนวตั้งนะครับ เราก็ลองมาทดสอบเขียนสูตรกันเลยดีกว่าครับครับ ก็เริ่มกันเลยครับ ฟังก์ชัน XLOOKUP ซึ่งฟังก์ชัน XLOOKUP นี้ก็ใช้งานได้ไม่ยากครับ แล้วก็น่าจะใช้งานง่ายกว่านะครับ เราเริ่มกันเลย XLOOKUP คำสั่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ lookup value คือรหัสที่เราต้องการหา จากนั้นก็กดคอมมาคือคอลัมน์ไหนที่เราต้องการใช้คือรหัสสินค้าเราก็คุมมาเลยนะครับ จากข้อมูลแรกยันข้อมูลสุดท้ายครับ แล้วก็คอมมา return array คือข้อมูลที่เราต้องการแสดงคือรายละเอียด ก็เราคอมมาเสร็จเราก็ไปที่รายละเอียดเหมือนกันครับ ข้อมูลแรกยันข้อมูลสุดท้าย จากนั้นนี่เป็นฟังก์ชันที่ง่ายมากครับ ไม่ต้องใช้ if ถ้าไม่เจอข้อมูล จะให้ทำยังไง เราก็พิมพ์ไปเลยครับว่าไม่พบข้อมูล เป็นไงครับ มันจะใช้งานง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเขียน if ให้มันปวดหัวอีก ส่วน match mode ก็คือเหมือนกันครับ exact match ก็คือต้องข้อมูลเหมือนกันทุกประการ -1 ก็คือหาจาก ถ้าเจอแล้วให้ถอยลงไป 1 แถว ส่วนเลข 1 ก็คือถ้าเจอแล้วให้เดินหน้าไป ส่วน y อันนี้ก็ขอข้ามไว้ก่อนนะครับ ส่วน C search mode ก็คือ Search Mode คือ 1 ก็คือหาจากคอลัมน์แรกไปหาจากข้อมูลแรกไปข้อมูลสุดท้าย แล้วก็-1หาจากข้อมูลสุดท้ายมาโอ้ สักครู่นะครับย้อนกลับไปนิดนึง พอดีทำมาจากที่ทำงานครับที่ทำงานใช้365แต่ที่บ้าน ใช้ 2016 ธรรมดานะครับก็คือ Search 1 คือ Search First to Last ก็คือ จากข้อมูลแรกที่เราคุมเมื่อสักครู่นี้ครับ ยันไปข้อมูลสุดท้ายแล้ว-1คือจากข้อมูลสุดท้ายขึ้นมาข้อมูลแรกนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือสิ่งที่เราคุมลงไป ถ้ามันไม่เรียงกัน มันก็จะซอสให้อัตโนมัติจากน้อยไปหามากนะครับ แล้วก็ส่วน-2ก็คือ เหมือนกันครับก็คือเราคุมลงไปไม่มีการเรียงมันก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ ก็ มีอยู่ประมาณนี้เราก็ไปต่อกันเลยนะครับ เราก็จะเลือก ข้อมูล คงเหลือต่อนะครับ Enter ลงไป เราก็มาเปลี่ยนข้อมูลที่ต้องการแสดงออกนะครับให้เป็น ยอดคงเหลือเราก็กลับมาคุมครับยอดคงเหลือ เสร็จแล้วยอดขาย เราจะนำยอดขายมานะครับซึ่งจะใช้ เดือนกุมภาพันธ์ นะครับเราก็มาเริ่มนะครับซึ่งจะเปรียบเทียบกับ HLOOKUP นะครับ เราก็เท่ากับ XLOOKUP เหมือนเดิมครับXLOOKUP ขยายก่อน XLOOKUP เสร็จแล้วก็ เดือนที่เราต้องการหาอ๋อไม่ใช่ครับรหัสที่เราต้องการหาคือ A002 นางส้มจากนั้นก็ไปเลือก ข้อมูลคอลัมน์ออกมานะครับ เนี่ยแหละครับต่อไปก็คือ XLOOKUP คือการ XLOOKUP ซ้อน XLOOKUP นะครับเพื่อค้นหาข้อมูลใน แนวนอน ครับเราก็ข้อมูลแรกคือเดือนกุมภาจากนั้นเราก็ไป lookup array คือ ข้อมูลเดือนนะครับ ที่เราต้องการค้นหาคือเดือนมกราถึงเมษา จากนั้นคอมมาหนึ่งที แล้วก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการมาแสดงครับ คือการคุมยอดขายทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดทุกแถวนะครับ จากนั้นก็คอมมาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ในที่นี้ผมขอข้ามไปนะครับ แล้วก็ใส่0แล้วก็ใส่1ปิดวงเล็บครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับ ก็คือ A02 เดือนกุมภามียอดขาย 70 เรามาเดือน เปลี่ยนเป็นเดือนอะไรดี เป็นเดือนเมษายนก็ 30 นะครับ A002 ลองเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง A001 น้ำแดงคงเหลือ 120 เดือนเมษาเท่ากับ 1,000 มีนาเท่ากับ 500 นะครับเห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะตรงกันนะครับ นี่คือฟังก์ชันใหม่ของ Office365 นะครับ ขอบคุณครับ